สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการของร้านเครื่องรางมงคลนะครับมีของดีอีกแล้ววันนี้ขอเอาใจสายเฮี้ยนนิดนึงนะครับเป็นพระเครื่องเกี่ยวกับผงพรายกุมารอ่าเรามีมาแค่สององค์เท่านี้นะครับนะราคานี่ขึ้นทุกวันเลยนะครับมีแค่สององค์เท่านี้ครับนี่ที่ท่านเห็นอยู่นี้คือพระเครื่องผงพรายกุมารหรือเขาเรียกว่าขุนแผนพรายคู่นะเป็นเนื้อผงนะหลังยันห้าวัดหนองกรับนะครับ หลวงพ่อสาครวัดหนองกรับเนี่ยถือเป็นเกจิอาจารย์ระดับสูงนะครับในช่วงหนึ่งโด่งดังในเรื่องของผงพรายกุมารนะครับแล้วก็กุมารทองด้วยกุมารทองของท่านเนี่ยมีราคาสูงนะแล้วก็พระผงพรายกุมารของท่านเนี่ยคือท่านเนี่ยใช้วิชานะครับวิชาอาคมที่ได้ร่ำเรียนมาจากหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะครับแล้วก็ท่านเนี่ยสมัยตอนเด็กๆนะฮะสมัยที่ท่านร่ำเรียนวิชานะครับท่านคือผู้ตำมวลสารผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมหรือผงพรายอีส้มนั่นเองนะครับก็คือคนที่ไม่มีวิชาอาคมแก่กล้าเนี่ยตำไม่ได้นะครับแล้วก่อนที่หลวงปู่ทิมท่านจะมรณภาพเนี่ยท่านก็ได้ฝากฝังเอาไว้นะครับว่าบุคคลที่จะมาแทนท่านได้ก็คือท่านสาครนี่เองอันนี้เป็นความเชื่อนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อบวกกับส่องให้ท่านดูเนื้อพระกันไปพลางๆอ่ารุ่นนี้ไม่มีกล่องมาให้นะครับผมไม่มีกล่องมาให้นะครับได้มาแบบนี้เลยนะครับเป็นพระแท้นะครับซึ่งเป็นพระเครื่องผงพรายคู่นะครับในความเชื่ออันนี้บอกก่อนนะในความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพระผงพรายคู่เนี่ย เขาเชื่อกันว่าจะมีเรื่องเกี่ยวกับเสน่ห์เมตตามหานิยมสูงนะสูงมากนะครับอันนี้ก็คือพระผงพรายคู่นะครับที่เขาเรียกนะครับ แล้วก็ในความเชื่อนะครับคนที่บูชาพระที่มีส่วนผสมของผงพรายกุมาร ก็จะมีคนเนี่ย ติดตามนะครับหรือเป็นดวงวิญญาณติดตามนะเป็นดวงวิญญาณพรายติดตามก็คือเขามีการใส่มวลสารต่างๆเช่นดินเจ็ดป่าช้ากระดูกผีผงพรายกุมารต่างๆอะไรเงี้ยก็คือเป็นการที่เรียกจิตเข้ามาในองค์พระอันนี้เป็นความเชื่อนะครับผมมีอีกองค์หนึ่งอ่าเดี๋ยวให้ท่านดู นี่นี่มีอีกองค์หนึ่งให้ท่านดู อันนี้ก็เป็นของหลวงพ่อสาครนะครับอันนี้มีองค์เดียว นี่ สวยเลยทีเดียวยอดขุนพลนะ อ่าแล้วก็อันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นผงพรายคู่นะครับเป็นมวลสารผงพรายกุมารเต็มสูตรเลยทีเดียวครับ นี่ครับด้านหลังก็มีมวลสารผุดขึ้นเต็มองค์แบบนี้นะครับเรามีมาแค่สององค์เท่านั้นนะครับนะเป็นพระเครื่องที่หายากนะครับตอนนี้นะครับ ก็สนใจนะครับสามารถติดต่อมาตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลยนะครับ นี่ให้ดูด้านข้างนะครับด้านข้าง เขาเชื่อกันว่าคนที่บูชาพระผงพรายแบบนี้ก็คือเหมือนจะมีดวงวิญญาณตามอะครับประสบการณ์เช่นประมาณว่าเวลาจะมีภัยอันตรายใดๆเนี่ย คนที่จะมาปองร้ายเราหรือโจรหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันจะเห็นคนตามมันจะเห็นมีอะไรบางอย่างตามมาคือจากที่จะปล้นเรา ในที่เปลี่ยวก็อาจจะ ไม่ได้ปล้นเพราะว่าเห็นมีคนมาหลายคน ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์ที่เห็นได้บ่อยนะครับสำหรับคนที่ใช้พระเครื่องผงพรายกุมารหรือพระผงกระดูกผีต่างๆไม่ว่าจะเป็นวัดโพหรือวัดอื่นๆพอท่านฮกวัดท่าข้ามเอ่ยหรือว่าอะไรเนี่ยก็จะประมาณนี้แม้แต่หลวงปู่ทิมเองนะพระเครื่องหลวงปู่ทิมเนี่ยก็มีประสบการณ์ประมาณนี้นะครับนี่ หรือท่านที่แบบใช้พวกพระเครื่องของหลวงปู่แย้มหลวงพ่อเต๋อะไรเงี้ยก็มีนะครับอ่าก็มีนะอ่านี่เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกอีกรุ่นหนึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกรุ่นนี้นี่ อันนี้หาดูยากหน่อยนะโอ้โหกล่องเก่ามากนี่ นี่ครับกล่องเก่ามาก
อันนี้เป็นของหลวงพ่อคงนะครับ หลวงพ่อคงวัดกลางบางแก้วนะครับ
นะครับเป็นย้อนยุคฮะพระผงวัดโพฮะแบบนี้ฮะ อันนี้ก็ผงกระดูกผีนะครับในสายระบบนี้หายากนะครับนี่ผมไปรับจากที่วัดเลยนะตอนนั้นนะ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับนี่ครับ นี่ วัดกลางบางแก้วนะครับ อันนี้พระผงพรายคู่นะครับก็เป็นเนื้อผงพรายกุมารนะครับผสมลงไปบนผงนะครับซึ่งก็ทำให้ในความเชื่อแหละคนก็เชื่อว่าเฮี้ยนแรงอะนะอันนี้ก็ แล้วแต่คนเชื่อแล้วกันผมมีพระก็ซื้อมาปล่อยไปนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยท่านเอาไปแล้วจะเจอนู่นเจอนี่ไม่ใช่เอาเป็นว่าเรามีพระแท้ให้ท่านได้บูชาแล้วกันนะอันนี้เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับซึ่งหาดูได้ยากแล้วนะครับทุกวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาซูมด้านหลังกันครับว่าเป็นยังไงมาดูกันครับ นี่ครับ นี่จะเขียนวัดหนองกลับชัดเจนนะครับอ่าชัดเจนเลย เห็นไหม จังหวัดระยองนะฮะบ้านค่ายนะครับ นี่ด้านหลังยันห้าแบบหลวงปู่ทิมเลยนะครับ เนื้อหามวลสารก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่เนื้อจะแห้งๆเหือดๆแบบนี้แหละ แห้งมากเลยผิวจะแห้ง มีจุดๆนะฮะขึ้นเต็มๆนี่ก็เชื่อกันว่าเป็นมวลสารผงพรายนั่นแหละนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ส่วนมากนะพวกผงพรายต่างๆนี่ครับ ก็มีสององค์เท่านี้นะครับท่านที่สนใจเนี่ยติดต่อเข้ามานะฮะก็ ลองลองโทรเข้ามาแล้วกันนะฮะว่าเราหาได้ไหมบางทีอาจจะหมดหรือว่าอะไรเงี้ยลองโทรเข้ามาลองติดต่อเข้ามาฮะที่อยู่ขึ้นอยู่ด้านล่างเลยนะครับอ่าถ้าเกิดสะดวกนะครับท่าน add ไลน์เข้ามาดีกว่านะครับ at sign โอ เค ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับเราก็ standby พร้อมที่จะตอบท่านในนั้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะส่งรูปภาพให้ท่านดูและเวลามีอะไรใหม่ๆเราก็จะแจ้งเตือนในนั้นด้วยนะครับ อ่านี่ก็เป็นพระเครื่องดีๆฮะที่เราได้มาแล้วก็นำมารีวิวทำคลิปนะครับเราก็ไม่ได้มีเยอะหรอกครับบางครั้งมันหายากครับของพวกนี้ของแท้ๆเนี่ยหายากนับวันยิ่งหายากแล้วก็ทุกวันนี้หาเกจิ รุ่นใหม่ๆเสกดีๆก็ค่อนข้างยากนะครับแต่จริงๆแล้วมีไหมมีนะอ่าเกจิเสกดังๆดีๆมีประสบการณ์เยอะๆมีก็แล้วแต่ความเชื่อของท่านและกันแต่อันเนี้ยก็ถือเป็นพระที่ไม่ได้เก่ามากครับเป็นพระยุคใหม่แต่ว่าถือว่าเป็นพระที่นิยมแล้วก็หายากแล้วนะของหลวงพ่อสาครเนี่ยแทบจะทุกรุ่นนะครับราคาสูงหมดอ่าสำหรับท่านที่สนใจนะครับสามารถติดต่อมาตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยครับ ดับเบิลยู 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 kruengrangmongkol ดอท คอม ท่านสามารถเข้าชมเครื่องรางต่างๆ สายเสน่ห์เมตตามหานิยม สายคงกระพันชาตรี กุมารทอง นางกวัก และกุมารีได้เลยครับ สำหรับท่านที่สนใจ สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หก หก เก้า หก สี่ แปด สี่ Facebook ร้านเครื่องรางมงคล ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ โอ เค ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ช่อง YouTube ของเราเครื่องรางมงคล แล้วพบกันครับ